พบกับชินวาครับในช่องนะครับผม masterwa กับรายการ masterwa Archery นะครับก็เกี่ยวกับธนูล้วนๆเลยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็จะมารีวิว unbox นะครับผมแต่ผมแกะไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะครับผมก็เป็นธนูครับผมอ่าตัวนี้นะครับ ปั๊บอ่า เป็นธนูนะครับผมของ Black Hunter นะครับเป็นอ่าตัวอ่าเขาชื่อว่าตัว Rebirth นะครับเหมือนว่าตัวเกิดใหม่อะไรเงี้ยครับผมนะฮะก็จะเป็นธนู recurve นะครับก็มีน้ำหนักตั้งแต่ ห้าสิบ เอ้ย ยี่สิบถึงห้าสิบ นะครับเอ้ย หกสิบ ยี่สิบถึงหกสิบ นะครับผมนะฮะปอนด์นะฮะนี่ลูกค้าก็สั่งมา ห้าสิบ ปอนด์นะครับผมนะฮะในในตัวของบล็อกนะครับผมก็จะมีสิ่งที่แถมมานะครับผมก็จะเป็นตัวธนูนะครับผมนะฮะก็ ตรงนี้นะครับผมบ่าของเขาก็จะเป็นกำมะหยี่นะครับก็มีน็อตเนาะ นะฮะแล้วก็ อ่าตัวนี้นะครับ ครับอ่าก็เป็นสายนะครับผมแล้วก็อ่ามีตัวหกเหลี่ยมให้นะครับสำหรับอ่าไขขึ้นบล็อกนะครับแล้วก็ อ่านี่ครับหกเหลี่ยมจะร่วงจะร่วง นะครับแล้วก็ อ่าตัวนี้ครับ ก็จะเป็นตัวที่เอาไว้รองลูกนะครับแต่ลูกค้าเอาไว้ตัดเองนะครับผมติดแปะนะครับผมแปะเข้าไปนะครับเพื่อให้ลูกเนี่ยวิ่งได้ลื่นขึ้นนะครับนะฮะซึ่งตัวนี้ผมบอกเลยว่ามีความ สวยนะครับผมสวยมากเลยนะครับเพราะว่าที่ที่จับนะครับดูเขาจะมีเว้านะครับผม นะมีเว้านะครับผมมีนูนมารองรับเลยนะครับแล้วก็จะเป็นทรงแบบนี้เนาะนะฮะก็จะมีสองรุ่นนะครับมี Rebirth กับอีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้จะเป็นงานที่เรียกว่าเป็นไม้เก่า นะครับเป็นงานไม้เก่านะครับจะแตกต่างจากอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็นงานไม้เก่าก็คือสีเขาจะดูแบบว่า เก่านะครับนะฮะเป็นงานไม้ที่ สวยแล้วก็ดูคลาสสิกนะครับเป็น recurve นะครับทรง tradition นะครับผมนะฮะก็เหมาะกับ การนะครับผมยิงกีฬากลางแจ้งนะครับผมเข้าป่าเข้าสนามนะครับผมหรือว่า เป็นงานล่าสัตว์อะไรพวกนี้ครับผมนะฮะเขาก็เป็นรูปทรงนี้เนาะ นะฮะก็จะเป็นทรงนะครับผมนี่ก็จะพิมพ์มาว่า Black Hunter นะครับสีสวยนะครับผมสดใสนะแล้วก็มีหกเหลี่ยมมาให้นะครับผมสำหรับขายตรงนี้นะครับผมเพื่อสำหรับใส่ตัวลิ้มนะครับนะฮะก็ประมาณนี้ครับแล้วก็มีสายมาให้นะครับผม อ่าสายเขาบอกว่าเป็นสาย ของเกาหลีนะครับผมเป็นสายเกาหลีก็ขึ้นมาให้นะครับก็ มีกี่เส้นก็ไม่รู้จะนับให้ยังไงนะครับผมนะฮะ ก็มีอยู่นะครับอ่าสิบสองเส้นนะครับ ก็เป็นหกนะครับหกเส้นนะครับทับกันเป็นสิบสองเนาะ นะครับเป็นสายนะครับก็เป็นธนูหกสิบนิ้วนะครับก็มาดูลิ้มนะครับตัวของลิ้มเนี่ย ผมดูเมื่อวานนี้สวยมากเลยนะครับผมนะฮะ อ่านี่ครับผมลิ้มนะฮะ ลิ้มนะครับก็นี่เป็นไม้นะครับผม แล้วก็อัดออกมานะครับเป็นตัวลิ้มนะ นะครับนี่ครับห้าสิบปอนด์ที่ยี่สิบแปดนิ้วนะครับเป็นมาตรฐานอยู่เนาะก็สามารถเหนี่ยวได้ถึงสามสิบนิ้วนะ อ่าแล้วก็ ลิ้มอีกอันหนึ่งนะครับผม อ่าครับ อ่านี่ครับนะฮะ ตัวลิ้มก็มีความที่แตกต่างกันนะครับก็จะมีสั้นกับยาวนะครับผมสามารถใส่ได้นะครับนะฮะก็จะมีอยู่ว่าอันไหนสั้นอยู่ตรงไหนอ่ายาวอยู่ตรงไหนนะครับผมอ่าครับอันนี้เราก็ อ่าเดี๋ยวก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องบอกว่าขอขอบพระคุณลูกค้านะครับที่อนุญาตให้ผมมารีวิวนะครับผมนะฮะก็ขออนุญาตขอลูกค้ารีวิวมาให้นะครับขอบคุณลูกค้านะคุณสายลมนะ นะฮะเออไม่ได้เอ่ยชื่อจริงนะครับอ่านี่เรามาลองประกอบกันดูนะครับผมก็ อ่าครับไขเลยนะครับ ปึ๊บอ่า อืมนะครับ อ่าไขก็จะไม่ไม่ยากครับผมก็ง่ายนะฮะ ครับ ไขแล้วก็จะมีตัวบ่านะครับผมบ่าสำหรับรองแล้วก็มีตัวที่เป็นเหมือนตัวรองนะครับผมรองช้ำรองช้ำ <laughs> ครับแล้วก็แกะออกนะครับผมล่างบนนะฮะ อืม นะฮะ แกะนะครับ อ่าครับ อ่าครับอันนี้ตัวบนเนาะ อ่าครับผมก็จะมีล่างบนนะเราก็จะใส่นะครับผมตัวนี้ลูกค้าใส่ก็ต้องดูเองนะครับว่าไหนล่างไหนบนเนาะไม่ยากนะครับผมศึกษาได้จาก อินเทอร์เน็ตนะครับผมตัว Google นะครับผมมีให้หมดเลยนะครับผม ที่เราอยากรู้นะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ อ่านี่ครับ แหมลืมดู ไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้จับ recurve นี่นานมากเลยนะครับ ไม่ค่อยได้สันทัดของ recurve นะ นะฮะ แต่ก็ใช้ได้อยู่นะ อ่า อืมขันแค่พออยู่นะครับเพราะว่ามันอยู่อยู่แล้วเนาะ อ่าครับ ปึ๊บนะฮะก็ไปชมแบบนี้ครับแล้วก็จะใส่อีกด้านหนึ่งเนาะ ก็สวยไม่สวยก็ดูตามภาพเองนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะแบบเฮ้ยพ่อค้ามึงเคลมของแบบแม่งดีทุกรุ่นเลยหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยจริงๆผมมีหลายรุ่นนะครับแต่ว่า อ่ารุ่นที่ออกสื่อก็จะมีรุ่นออกสื่อรุ่นที่ไม่ออกสื่อก็สามารถสั่งได้นะครับตรงส่วนด้านหลังเนาะแล้วบางทีลูกค้าเนี่ยอยากเห็นก็ขอรีวิวผมก็จะรีวิวให้นะครับ ก็ยังมีอยู่อย่างนู้นนะครับบนพวกไฟเบอร์นะครับก็มีอยู่นะครับผม อ่าห้าสิบปอนด์นะครับผม ขึ้นแล้วเป็นไงครับทรง โอเคเลย อ่าโอเคเลยนะครับผมปั๊บ อ่าดูนะครับโอ้ สวยอ่ะผมพูดเลยว่า งานดีนะครับงานดีสวยงามเลยนะครับผมแล้วก็บริการหลังการขายอะไรต่างๆเนี่ยติดต่อผมได้เลยเนาะ นะครับวันนี้ก็มารีวิวให้ให้ดูนะครับนะฮะ อ่ เดี๋ยวก็ลองขึ้นสายให้ดูนะครับผม ไม่มีตัวขึ้นสายนะครับบางทีห้าสิบปอนด์เนี่ยมันจะขึ้นยากนิดนึง ขออนุญาตลูกค้านะครับ ต้องขอบคุณลูกค้าเลยนะครับผมสำหรับว่า ให้ขึ้นนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเป็นทรงแบบนี้ครับขึ้นสายเนี่ยไม่ยากนะครับขึ้นง่ายนะฮะ อ่าครับผมขึ้นเหมือนเดิม นะครับกางสายนิดนึงนะครับเดี๋ยวเข้ายาก โอ้ย ห้าสิบปอนด์ขึ้นสายเอาเรื่องเลยนะฮะ อ่าได้แล้วครับ มีการเกร็งเล็กน้อยนะครับผม เกร็งไม่ใช่ครับของมันใหม่นะฮะแล้วก็เป็นของลูกค้านะครับ อ่านี่ครับผม ขึ้นสายแล้วเรียบร้อยนะครับทรงสวยงาม นะครับผมนี่ออกเป็น American Hunting เลยนะครับผมนะฮะเราก็แปะตรงนี้นะครับติดเข้าไปได้นะครับแปะเป็นสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมนะครับผมได้ สาม เอ็ม นะครับ สาม เอ็ม แท้นะทำเองกับมือ <laughs> ไม่ใช่ครับก็แถมมาเนาะ <laughs> อ่าครับผมก็ทรงเป็นแบบนี้ นี่นี่ครับ รูปทรงสวยงามนะครับก็มีความสวยงามสมกับราคาเขาอะครับนะฮะเพราะว่าตัวนี้เป็นราคาที่ค่อนข้างสูงนิดนึงนะครับนะฮะแต่ไม่ถึงหมื่น นะครับ ห้าสิบปอนด์นะครับยี่สิบแปดนิ้วเนาะ อ่าเดี๋ยวผมลอง ดึงให้ดูนะครับสามนิ้วเนาะ แล้วอยู่ตรงนี้นะครับลูกก็ต้องอยู่ตรงนี้นะครับแต่ว่าเขาไม่ได้แถมตัวนี้มาให้นะ เดี๋ยวว่าหลังผมจะนำเข้าเข้ามานะครับสนใจก็มาบอกผมได้นะ โอ้ ครับเอ่อ จะบอกเขาว่านิ่มอีกแล้วเออ มันก็นิ่มจริงอะครับแต่ผม นิ่มแล้วก็ไม่แข็งมากอะครับ นิ่มแล้วก็ไม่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 แข็งมากครับผม นะฮะก็สวยงามแล้วก็ดึงดึงง่ายเลยแหละดึงง่ายเลยครับห้าสิบปอนด์ตัวนี้เนาะ อ่าครับผม ดึงง่ายเลยนะครับแต่ว่า เวลาดึงก็ประมาณครั้งสิบวิ ถึงยี่สิบวิอะครับก็จะลำบาก สำหรับบางท่านนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ใครที่มีความสูงที่เยอะแล้วก็น้ำหนักที่เยอะนะความแข็งแรงมันก็จะเยอะนะครับมันก็จะสามารถดึงได้นะครับผม แต่คนที่อยากจะเอาเป็นฝึกเป็นกีฬาหรือยิงความแม่นก็ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปอนด์ครับกำลังดีหรือว่าสามสิบเนี่ยครับกำลังดีนะครับแต่ว่า อ่ามันจะสะใจไหมแล้วแต่นะครับเพราะว่าทรงนี้ผมว่ามันไม่น่าจะ หนักมากนะครับแต่ว่าเป็นทรงของเหมือน hunter ครับมันก็เลย ได้อยู่นะครับนี่ สวยไหม ดูทรงดูทรง อ่าครับ ดูนะครับว่าเป็นส่วนเว้านะครับผม ส่วนเว้าส่วนอะไรเนี่ยครับสวยงามนะครับ เพราะว่าทำมาก็เหมือน iPhone มั้ง <laughs> นะเหมือน iPhone นะครับ อันนี้ก็จะมีบางอย่างก็เป็น iPhone อ่าดูครับจับนะครับ ก็เป็นคันถนัดขวานะครับ เพราะว่าเลสตรงนี้อยู่ทางซ้าย เพราะว่าเราจะต้องใช้รูปธนูนะครับผม อ่าสำหรับวางนะครับ อ่า ให้เข้ากับเขาหน่อยก็คือใช้รูปคาร์บอนนะครับ เราก็จะวางตรงเลสนะครับผม อ่า ตรงนี้นะ อ่า ขนก็เกรียนหมดแล้วเนาะ <laughs> หนูแทะนะครับน็อก ปั๊บ อ่า อย่างนี้ครับ เราก็จะสามารถนะครับผมดึงได้นะครับ เล็งนะครับผมนะฮะ อ่า ไม่ ไม่แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นการรีวิวนะครับทำได้นะฮะ อ่า เห็นไหมฮะ ก็มีความสวยงามเลยแหละนะครับผม พรุ่งนี้คน คน คนยิงรีวิวพี่ดิวก็อาจจะลำบากนิดนึงนะ ห้าสิบ ปอนด์ นะครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นรุ่น Rebirth นะครับผม คันนี้นะครับ นะฮะ ก็ ตัวมีการรับประกันจากทางร้านด้วยนะครับผม นะฮะ ก็ อ่า ถ้าธนูมีปัญหานะครับผมจากการผลิตหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถนะครับผมเคลมได้นะครับ นะฮะ แต่จากการใช้งานคุณเอาไปแบบเอาไปฟาดหัวทำหล่น <laughs> หรือว่าเอาไปแทงตาใครพังอย่างเงี้ยครับ ก็ อ่า ไม่ได้ รับประกันให้นะครับผมตรงส่วนนี้นะ นะครับจากการใช้งานอะไรเงี้ยครับ รับประกันให้อยู่นะครับ ตรงแน่นอนนะครับ ห้าสิบ ปอนด์นะครับ ก็สามารถ จริงๆเราสามารถเลือกได้ว่าจะเอาซ้ายหรือขวา เดี๋ยวอีก อีก อีกตัวหนึ่งนะครับผมสั่งมือซ้ายมานะครับ อาจจะต้องถือมือซ้ายเนาะ ก็จะให้ จะให้ดูอีกคันหนึ่งเนาะ อ่า นี่ครับผม อ่า ก็เป็นการรีวิว <coughs> นะครับว่ามีความสวยงามแค่ไหนนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวช่วงตัดไปเนี่ยก็จะเป็นช่วงนะครับ การขึ้นสายนะครับ ก็เหมือนเดิมขึ้นสายนะครับ ไม่ได้อธิบายว่าขึ้นยังไงเนาะ แล้วว่าเราดูมาแล้วก็จะขึ้นสายให้ดูว่าขึ้นอย่างเงี้ย ขึ้นยังไงนะครับผม ขึ้นยังไงปลดยังไง เสร็จแล้วก็เป็นช่วงในการทดสอบนะในการยิงนะครับ อาจจะยิง อ่า ไม่ ไม่ได้หลายลูกนักนะครับผม นะฮะ ก็จะให้ดูนะครับ แต่เนื่องจากมันเป็น ห้าสิบ ปอนด์ การยิงก็อาจจะ อันนี้หน่อยๆนะครับ ถ้าเป็น สามสิบ ปอนด์อาจจะยิงได้เต็มที่นะครับผม เพราะว่าลูกค้าก็ซื้อไป คือลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ย เขาซื้อไปเป็น tradition นะครับผมตัว tradition แล้วที่ไม่มีเลสตรงนี้นะครับผม แต่ว่าเขาซื้อไป ห้าสิบ ปอนด์กับ สี่สิบห้า ปอนด์อยู่แล้วครับ ก็เลย อ่ายิงของหนักนะครับผมได้นะครับ สำหรับท่านที่เป็นมือใหม่ก็ ประมาณ สามสิบ ปอนด์นี่ครับ กำลังดีเป็นการฝึกนะครับ อ่า นี่ครับ นะ แล้วก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ บอกโอ้มันยิงไม่ไหวเลย นู่นนี่นั่นนะครับ เพราะว่ารุ่นพวกเนี้ย จะมีตัวลิ้มของมันขายเฉพาะอย่างนี้นี่ห้าสิบปอนด์ถ้าบอกว่าไม่ไหวแล้วอยากยิงสามสิบปอนด์เอาไว้ฝึกก็ซื้อตัวลิ้มเนี้ยครับต่างหากเป็นสามสิบปอนด์ก็มาใส่ได้นี่คือข้อดีของ take down ครับผมคุณสามารถที่คือคุณมีตรงนี้สวยๆอันนึงอ่ะ นะครับที่คุณถูกไม่ใช่สวยหรอกเอาที่คุณถูกใจอันนึงอ่ะแล้วคุณก็ซื้อตรงนี้ เพิ่มนะครับคุณอยากจะเอากี่ปอนด์นะครับยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบห้าอะไรต่างๆคุณซื้อได้หลายหลายอันวันนี้คุณอยากยิงเบายิงชิวๆนะครับทำสมาธิก็เอาเบาๆไปยิงแม่นๆนะครับอยากแบบเฮ้ย hardcore นี่อยากยิงหนักนะครับก็เปลี่ยนเป็นสี่สิบห้า ห้าสิบปอนด์นะครับผมได้เลยนะครับยังไงก็ไปพบในช่วงถัดไปครับผม ผมช่วงสุดท้ายเนาะก็เป็นช่วงนะครับทดสอบการยิงการน้ำสายนะครับผมก็เป็นตัวนะครับ Tradition Recurve นะครับ Recurve Tradition นะครับน้ำหนักห้าสิบปอนด์รุ่น Recurve นะครับเป็นอ่าคันที่เป็น riser เนี่ยเป็นไม้เก่านะครับเป็นน้ำหนักห้าสิบปอนด์นะครับเราก็จะมาดูว่าเวลาเรายิงนะครับเวลาเราน้าแล้วเรายิงเนี่ยเป็นยังไงนะครับส่วนความแรงก็คงไม่ต้องพูดนะครับเพราะว่าห้าสิบปอนด์ขอโทษนะครับ นะห้าสิบปอนด์ก็ความแรงก็คงไม่ต้องพูดนะครับว่าแรงขนาดไหนนะครับผม นะฮะ โคตรหนึบเลย ถ่ายนู้นก็ได้ครับผมนิดนึงฮะ หนึบมากครับเน้นเป้าแบบว่าใส่อัดไว้เต็มที่นะครับผม อ่ามาครับถ่ายรูปนึงนะครับก็ดูขนาดการยิงนะครับนะฮะเป็นธนู recurve อ่าข้อดีของธนู recurve ก็คือมันยิงง่ายครับมันมี rest แล้วก็มีช่องบากตรงนี้ครับที่กว้างแล้วก็ใหญ่ที่กว้างนะครับแล้วก็ใหญ่ rest นะครับทำให้ช่องมองในการยิงของเราเนี่ยหน้าต่างในการยิงเนี่ยมันดีขึ้นนะครับเพราะนั้นก็แม่นแน่นอนครับผมนะฮะ โอ้ครับ เยี่ยมเลยนะครับก็เป็นรุ่นนะครับอ่า Rebirth นะครับนะฮะห้าสิบปอนด์นะครับก็เป็นรุ่นที่เรียกว่า มีความสวยเพราะว่าเป็นไม้เนื้อเก่านะครับแล้วก็เวลายิงเนี่ยมันก็แน่นนะครับแต่อาจจะไม่ชอบใจสำหรับสายแข่งนิดนึงเพราะว่ามันห้าสิบปอนด์เนี่ยมันหนักเกินไปนะครับน่าจะเป็นยี่สิบห้า สามสิบ นะครับหรือสี่สิบกำลังดีนะครับแต่ตอนนี้เป็นรุ่นที่เราสามารถที่จะเอาไปใช้งานในการ hunting หรือว่ายิงเป้าที่ระยะไกลได้นะครับแล้วก็ ความนิ่งของคันนี้ก็ตามราคาเลยครับ เพราะว่ารุ่นนี้ก็สวยอยู่ราคาก็ค่อนข้างที่จะสูงกว่ารุ่นธรรมดานิดนึงนะครับนะฮะก็มีความสวยงามนะครับผมยังไงอ่าคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ
Fill my heart with song and let me sing forevermore. You are all I long for, all I worship and adore. In other words, please be true. Be true. In other words, I love you. I love you.